เผยเบื้องหลัง สายทอง พี่เลี้ยงของวันทอง ทำไมรู้ใจห่วงใยขุนแผน อินจัดยิ่งกว่าเมีย โดยหนึ่งในตัวละครที่ถูกจับตามองในเรื่องวันทองก็คือสายทอง พี่เลี้ยงคนสนิทของนางพิมพิลาไลยหรือว่าวันทองที่ดูเหมือนจะมีความแอบรู้ใจในตัวพายแก้ว หรือว่าขุนแผนสามีของวันทองไม่น้อย มีความเป็นห่วงเป็นใยไม่แพ้เมียเลยจริงๆ แถมตอนที่ขุนช้างออกอุบายหลอกวันทองว่าขุนแผนตายแล้ว นางสายทองก็โวยว่าไม่เชื่อแถมออกอาการเสียอกเสียใจน้ำตาคลอ อินจัดพอๆกับเมียตัวจริงอย่างวันทองเลยทีเดียว อย่างในตอนล่าสุดพอขุนแผนมีเมียมาใหม่ นางก็ออกตัวแทนเรื่องเมียเหมือนจะหลุดปากอะไรก่อนจะมีความเลิกรักสำหรับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ เพราะในต้นฉบับเรื่องขุนช้างขุนแผนนั้น นางสายทองก็เป็นหนึ่งในเมียลับๆของขุนแผนนั่นเอง โดยตอนที่พรายแก้วติดต่อให้สายทองช่วยเป็นสะพานสานความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับนางพิมพ์ เขาก็เสนอว่าถ้าได้เป็นสามีนางพิมพ์แล้วจะแบ่งปันความเป็นสามีมาให้นางสายทองด้วย ซึ่งนางก็ตกลง โดยนางสายทองกับพรายแก้วมีสัมพันธ์สวาทกันตั้งแต่สมัยพรายแก้วยังเป็นสามเณร แถมยังมีอะไรกันในกุฏิเลยด้วยซ้ำ จนมีพระรูปหนึ่งผ่านมาเห็นเหตุการณ์จึงไปฟ้องสมภารเป็นเหตุให้เณรแก้วต้องหนีจากวัดป่าเลไลนั่นเอง นอกจากนี้ตอนที่พรายแก้วลักลอบมาหานางพิมพ์ที่บ้านและมีอะไรกัน พอนางพิมพ์หลับไปเขาก็แวะมาเข้าห้องนางสายทองด้วย แถมในต้นฉบับยังมีบทบรรยายถึงเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างดุเดือด นับว่าบทบาทของนางสายทอง นับว่าเป็นอีกตัวหนึ่งละครที่มีความสำคัญและมีความแอบแซบไม่น้อยเลยจริงๆค่ะ